สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pood Mai Keng Podcast ในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับซีรีส์ของ Book Review กันอีกเช่นเคยเนาะ และหนังสือที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ย เป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาอย่างยาวนานแล้วแหละ แต่ส่วนตัวนะคะเพิ่งได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ และคิดว่ามีข้อคิดดีๆอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณมาร์คแมนสัน ซึ่งตัวคุณมาร์คเนี่ยเขาเป็นนักเขียนและบล็อกเกอร์ที่มีผู้ติดตามนับล้านคนเลยค่ะ และหนังสือที่เราจะนำมารีวิวนะคะ มีชื่อว่า The Subtle Art of Not Giving a Fuck ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง หลายคนได้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตทำตามความคาดหวังของผู้อื่น บางครั้งก็ต้องละทิ้งความฝันของตัวเองไป เพื่อทำสิ่งที่ใครๆก็บอกว่าดี และคิดว่าสิ่งนั้นจะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุข แต่หารู้ไม่ว่าการกระทำเช่นนั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง เพราะการแคร์ทุกคนเกี่ยวกับทุกสิ่ง ย่อมแปลว่าคุณต้องเสียสละบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไปด้วย ในหนังสือชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง จะทำให้เราเข้าใจและฉลาดในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนๆก็ตาม และที่สำคัญที่สุด หนังสือเล่มนี้จะนำเราไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีทั้งหมด เก้า บทด้วยกันเนาะ แต่ในการรีวิวครั้งนี้เนี่ย เราจะไม่ไล่ไปทีละบทนะคะ แต่เราจะรวบไปทีเดียวเลย ซึ่งเป็นการสรุปเนื้อหาให้กระชับมากขึ้น และ point หลักๆ ห้า point ที่เราได้ตกผลึกมาเนี่ย เราจะไล่ไปทีละ point แล้วก็ไป recap อีกทีนึงตอนท้ายคลิปนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับฟังกับการรีวิวหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งกันเลยค่ะ ผู้เขียนของหนังสือเล่มนี้หรือว่าคุณมาร์คแมนสันเนี่ย เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่แย่ หรือประสบการณ์ที่ทำให้ชีวิตของเขาหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยได้กลับตาลปัตรเลยค่ะ และประสบการณ์พวกนี้เนี่ยแหละ มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันทำให้เขาได้ตกผลึก และนำมาถ่ายทอดให้เราได้อ่านกันผ่านหนังสือเล่มนี้ของเขาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการพูดเกี่ยวกับโลกในยุคสมัยนี้กันดีกว่า คุณมาร์กนะคะเขาก็ได้พูดถึงโลกในยุคสมัยนี้ว่า พวกเรานะคะจะโฟกัสไปที่ความคาดหวังเชิงบวกที่ไม่เป็นความจริง ไอ้ความคาดหวังเชิงบวกที่ไม่เป็นความจริงคืออะไร เราขอยกตัวอย่างให้ เช่น เราพยายามทำให้ตัวเองดูมีความสุข ดูสุขภาพดี ดูฉลาด ดูรวย แต่ท่านผู้ฟังลองสังเกตนะคะว่า เราใช้คำว่า ดูสุขภาพดี ดูมีความสุข ดูฉลาด ดูรวย แต่ไอ้คำว่าดูมีความสุขเนี่ย มันหมายความว่าอะไร มันอาจจะหมายความว่าในใจลึกๆเราแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีความสุขจริงๆค่ะ แต่เราทำให้ตัวเองดูมีความสุขแบบจอมปลอมขึ้นมา และถ้าท่านผู้ฟังลองหยุดคิด ลองไตร่ตรองอีกสักหน่อย คุณผู้ฟังอาจจะเห็นหรือว่าสังเกตเห็นได้ว่า สิ่งที่พวกเราพยายามคิดหรือพยายามที่จะช่วยให้ตัวเองมีความสุข รวยหรือว่าฉลาดเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราขาดในชีวิตก็ได้ ทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ซึ่งมันจะมีประโยคประโยคนึงนะคะ ที่คนในเท็กซัสเขาชอบพูดกัน นั่นก็คือ A confident man doesn't feel a need to prove that he's confident. A rich woman doesn't feel a need to convince anybody that she is rich. ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือ ผู้ชายที่มีความมั่นอกมั่นใจเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเขามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง และผู้หญิงที่มีความรวยเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวบอกหลายๆคนว่าเขารวยหรือว่าต้องพิสูจน์ว่าตัวเขาเนี่ยรวย การที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นเนี่ย มันทำให้เราเหมือนกับว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อยากจะเป็นเหมือนคนอื่น กลัวคนอื่นมองเราไม่ดี กลัวคนนู้นมาตัดสินเราภายนอก แต่การที่เราพยายามไล่ตามสิ่งพวกนี้ค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย บางทีอ่ะ มันคือการที่เราทำตามคำพูดของคนอื่น ไปคล้อยตามคำพูดของคนอื่น แต่ความสุขจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งพวกนี้ที่เราต้องการค่ะ คุณมาร์คเคยเป็นแบบนี้มาก่อน แล้วเขาก็คิดว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เขาก็เลยให้คำแนะนำกับพวกเราไว้ว่า เราควรจะช่างแม่งให้มันมากขึ้น และแคร์ในสิ่งที่มันสำคัญและเป็นความจริงมากที่สุด และสิ่งพวกนี้นะคะ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับกฎกฎหนึ่งค่ะ ซึ่งกฎกฎนี้ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยได้ยินมาบ้างแล้วหรือเปล่า กฎกฎนี้นะคะมีชื่อว่า The Backwards Laws กฎแห่งการย้อนศร ซึ่งกฎนี้นะคะเป็นแนวคิดที่อธิบายว่า ยิ่งเราพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ได้สิ่งบางสิ่งบางอย่างมาเนี่ย อย่างเช่น ความสุข ความสำเร็จ หรือว่าความรู้สึกดีๆตลอดเวลาเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะตรงกันข้ามกับที่เราคาดหวังค่ะ พูดง่ายๆก็คือ การที่เราไล่ตามความรู้สึกดีๆ หรือว่าเป้าหมายมากเกินไป อาจจะทำให้เรายิ่งห่างไกลจากสิ่งนั้น หรือรู้สึกไม่มีความสุขเลย คุณมาร์กนะคะ เขาก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของ The Backwards Law เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ชีวิตของเขาเหมือนกันค่ะ เขาได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า การที่เราพยายามตามหาประสบการณ์ที่ดีในชีวิต นั่นแหละเป็นประสบการณ์ที่แย่ในชีวิตของคุณ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การที่เรายอมรับเกี่ยวกับประสบการณ์แย่ๆนั้น อาจจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ชีวิตที่ดี ซึ่งการที่เรายอมรับค่ะ มันเหมือนกับการที่เราได้เรียนรู้ตกผลึกแล้วก็เห็นข้อผิดพลาดของเราเนาะ ทำให้เราสามารถไปใช้ในอนาคตได้ และนี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างของ The Backwards Laws ของคุณมาร์ค จากที่เราพูดมานะคะ บางคนอาจจะตีความว่าการที่เราบอกให้ท่านผู้ฟังเนี่ยช่างแม่ง หรือว่าคำแนะนำของคุณมาร์คที่ให้ช่างแม่งเนี่ย มันคือการไม่ใส่ใจหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่เราช่างแม่งมันไม่ได้ไม่สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใดนะคะ แต่เราแค่รับรู้ รับฟัง และเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ให้คำพูดของคนอื่น หรือการกลัวความแตกต่างมาครอบงำเรา การช่างแม่งไม่ได้เป็นการช่างแม่งทุกอย่างในชีวิตค่ะ แต่เป็นการช่างในสิ่งที่มันไม่สำคัญในชีวิตของเรา เพื่อที่จะหาสิ่งที่เรา enjoy และดีลกับมันมากกว่า เมื่อพูดถึงเรื่องของบางสิ่งที่เราอยากจะดีลกับมัน มันก็คือสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณชอบ และสิ่งที่คุณอยากจะลงมือทำนั่นแหละค่ะ แต่การที่ลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ย โดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ย แน่นอนค่ะว่ามันต้องมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเจ้าตัวอุปสรรคเนี่ยมันขัดขวางสิ่งที่คุณอยากจะลงมือทำมากๆ แต่เราสามารถไม่แคร์อุปสรรคได้ค่ะ เมื่อเรามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นในให้ใส่ใจ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรายังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยให้ความสำคัญกับอะไรจริงๆ เราจะปล่อยให้อุปสรรคเข้ามาทำให้เราหวั่นไหว แต่ถ้าเรามีเป้าหมายหรือว่าคุณค่าในใจแล้วเนี่ย เจ้าตัวอุปสรรคค่ะ มันจะดูเล็กลงไปเอง การที่เราก้าวข้ามอุปสรรคมาได้แล้วเนี่ย มันก็ยังไม่สำเร็จสักทีเดียวเนาะ เพราะหลังจากนั้นมันคือขั้นตอนและกระบวนการการที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเรา ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเข้ามาอีกค่ะ บางครั้งนะคะ เราก็เห็นบางคนที่เจอปัญหาแค่ครั้งเดียวเลย ก็ล้มเลิกความคิดในการทำตามเป้าหมายไปเลย หรือบางครั้งเนี่ย บางคนก็เจอหลายๆครั้งจนทำให้ตัวเองท้อ จนคิดว่าเออมันคงไม่สำเร็จหรอก แต่คุณมาร์คค่ะ เขาก็ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับปัญหาไว้ว่า ปัญหามันไม่มีวันที่จะหมดไป มันจะอยู่กับเราต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่เราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน การที่เราเจอปัญหาหรือว่าล้มเหลวในบางครั้งเนี่ย มันทำให้เกิดบทเรียนบทเรียนหนึ่งขึ้น ซึ่งทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ที่จะจัดการกับมัน การที่เราไม่เจอปัญหาอะไรเลยเนี่ย หรือว่าไม่เคยล้มเหลวเลย เราอาจจะไม่เติบโตและไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การที่เราได้เจออุปสรรค ได้เจอปัญหาเนี่ย บางคนก็กลายเป็นว่าไปดีเกรดตัวเองลง คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า แต่ไอ้คำว่าคุณค่าของตัวตนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้สึกดีหรือว่าประสบความสำเร็จแค่ไหนนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะมองและจัดการกับความล้มเหลวยังไง หรือให้พูดง่ายๆก็คือ คนเราจะเห็นคุณค่าของตัวเองได้ชัดที่สุด ไม่ใช่ตอนที่ชีวิตราบรื่นค่ะ แต่คือตอนที่ต้องเผชิญปัญหาแล้วเลือกที่จะมองปัญหานั้นอย่างไร ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะ โดยเฉพาะเรื่องของอินเทอร์เน็ตแล้วก็โซเชียลมีเดียที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น และบางครั้งค่ะ มันทำให้เราเนี่ยเปรียบเทียบคุณค่าของตัวเองกับคนอื่นๆ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยคิดว่าตัวเราเนี่ยไม่พิเศษพอ ไม่โดดเด่นพอ หรือแม้กระทั่งอะค่ะ สังคมที่พยายามกดดันหรือว่าบีบบังคับให้ทุกคนมีความพิเศษ แต่การที่ทำแบบนี้เนี่ย ถ้าเราลองคิดในมุมกลับดูค่ะ ถ้าทุกคนพิเศษเนี่ย มันก็หมายความว่ามันไม่มีใครพิเศษเลยใช่ไหมคะ การที่ทุกคนแบบร้องเพลงได้หมดเลย ร้องเพลงเพราะหมดเลยทั้งโลกนี้เนี่ย มันก็คือเราเรียกว่าความสามารถพิเศษเนาะ การร้องเพลง แต่ถ้าทุกคนร้องได้หมด แล้วใครพิเศษอ่ะ มันก็ไม่มีใช่ไหมคะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ การที่บางคนเนี่ยเป็นคนที่เก่งแบบกลางๆ หรือว่าเป็นคนกลางๆ เก่งโดยที่แบบไม่ได้ เอ็กซ์เพิร์ท ไปในด้านไหนเนี่ย แต่ว่าทำได้ทุกอย่าง มันทำให้โดนตีความว่าคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย และเนี่ยแหละเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนในสังคมเนี่ย มีโรคทางจิตมากขึ้น หรือว่า mental issue มากขึ้น เพราะพยายามกดดันตัวเองค่ะ กดดันตัวเองว่าเราต้องพิเศษนะ เราต้องโดดเด่นนะ หรือคนรอบข้างค่ะที่กดดันพวกเขาว่าเขาต้องมีความพิเศษในตัว เขาต้องโดดเด่นมากๆ เขาถึงจะแบบประสบความสำเร็จ แต่การที่เราเก่งกลางๆ แล้วก็เก่งในหลายๆอย่างเนี่ย บางทีมันไม่ได้เรียกว่าล้มเหลวค่ะ มันคือความเก่งของเรา มันคือความพิเศษของเรานั่นแหละ การที่เราเก่งในหลายๆด้านเนี่ย มันทำให้เราดูพิเศษเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าล้มเหลวไปเลยเนาะ ก็ถ้าใครเก่งอะไรก็ให้มุ่งไปทางด้านนั้นจะดีกว่า ไม่ต้องให้ตัวเองแบบดูโดดเด่นดูพิเศษเนาะ แค่ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอค่ะ และคุณมาร์กนะคะ เขาก็ได้มีคำแนะนำดีๆมาฝากพวกเรากันด้วยค่ะ เวลาที่เราคิดถึงสิ่งที่มันแบบ กดดันเรา สิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจเราเนี่ย ให้เราชื่นชมแล้วก็นึกถึงประสบการณ์พื้นฐานของชีวิตให้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่น เรามีเพื่อนที่ดี เราได้ทำอะไรใหม่ๆ เราได้ช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เราได้อ่านหนังสือที่ชอบ หรือได้นั่งหัวเราะกับคนที่เรารัก ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ย สิ่งพวกนี้มันอาจจะดูน่าเบื่อเนาะ มันเป็นสิ่งพื้นฐานจริงๆกับการใช้ชีวิตเลย แต่นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งธรรมดาที่ ไม่ได้พิเศษอะไร แต่เป็นสิ่งธรรมดาที่สำคัญในชีวิตเราค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของแรงบันดาลใจกันค่ะ คุณมาร์กนะคะ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า เราไม่ต้องรอแรงบันดาลใจหรือว่าความมั่นใจ ถึงจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่ให้เราลงมือทำบางอย่างก่อน แล้วแรงบันดาลใจและความมั่นใจจะตามมาเอง ซึ่งวงจรของแรงบันดาลใจที่มาร์คแมนสันเขาเสนอมาเนี่ย มันจะต่างจากความเชื่อทั่วไปของเรา ที่ว่า เราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนเนาะ ถึงจะมีแรงผลักดัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยลงมือทำ แต่ของมาร์คอะค่ะ เขาจะเป็น เหมือนกลับด้านกัน นั่นก็คือ เราเริ่มต้นด้วย action ก็คือการลงมือทำอะไรสักอย่างก่อน หลังจากนั้นค่ะ การกระทำนั้นเนี่ย มันจะจุดแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration ขึ้นมา และสุดท้ายค่ะ เราก็จะมี motivation หรือว่าแรงบันดาลใจในการ ผลักดันสิ่งที่เราทำอยู่ให้เราทำต่อไป ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ สมมุติเวลาเราอยากจะเขียนหนังสือค่ะ แต่เราไม่มีแรงบันดาลใจเนี่ย ให้เราลองเริ่มเขียนสั้นๆวันละหนึ่งย่อหน้าวันละห้าบรรทัดวันละสิบบรรทัดดู แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะอยากจะทำมันไปเองค่ะ หรือว่า อยากออกกำลังกายแต่ขี้เกียจ ให้ลองกั้นใจลองลุกไปเดินสักห้านาทีค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเดินมาห้านาทีแล้ว มัน มันก็แค่ห้านาทีเอง เราเดินอีกสักหน่อยละกัน แล้วมันจะทำให้เราเริ่มลงมือทำ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆ มีไอเดียใหม่ๆอะไรก็จะตามมาทีหลังเลยค่ะ สรุปได้ว่า อย่ารอให้รู้สึกอยากทำ ค่อยเริ่มทำ แต่จงเริ่มทำ แล้วความอยากมันจะตามมาเองค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย เราก็จะมา recap หรือว่าสรุปแนวคิดสำคัญที่เราได้จากหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck กันอีกครั้งนะคะ ก็แนวคิดหลักๆที่เราได้มา ก็จะมี ห้า ข้อหลักด้วยกันเนาะ ข้อที่หนึ่งเลย คือเราไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกอย่าง เพราะพลังและเวลาของเรามีจำกัด จงเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆ ข้อที่สอง ยิ่งเราพยายามไขว่คว้าความสุขหรือว่าความสำเร็จมากเท่าไหร่เนี่ย ก็อาจจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีสิ่งนั้นอยู่ เหมือนกับยิ่งไล่ตามยิ่งห่างไกลค่ะ ข้อที่สามค่ะ ชีวิตของเรานะคะเต็มไปด้วยปัญหา แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การหลีกเลี่ยงหรือการหลีกหนีปัญหา แต่คือการเลือกที่จะจัดการปัญหาที่มันจะคุ้มค่ามากที่สุด จัดการปัญหาในวิธีที่มันฉลาดมากที่สุด และเราก็ยินดีจะรับมือกับมันด้วย ข้อที่สี่ค่ะ คุณค่าของตัวเองไม่ได้วัดจากความสำเร็จ แต่วัดจากวิธีที่เรารับมือกับความล้มเหลว ความผิดหวัง และช่วงเวลาที่ยากลำบาก และข้อสุดท้ายค่ะ อย่ารอแรงบันดาลใจ แต่ให้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างก่อน แล้วแรงบันดาลใจจะค่อยๆตามมาทีหลัง สิ่งนี้นะคะเรียกว่า do something principle ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้จริงๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดจากหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งที่ไม่ได้สอนให้เราหันหลังให้โลก แต่สอนให้เราเลือกแคร์ในสิ่งที่สำคัญจริงๆ เพราะเราทุกคนมีพื้นที่จำกัดในชีวิต มีพลังใจจำกัด มีเวลาจำกัด และการที่ใช้สิ่งเหล่านี้ให้คุ้มค่า เราต้องกล้าปล่อยบางอย่างไปเพื่อรักษาสิ่งที่มีความหมายไว้ และในวันนี้นะคะ หวังว่าพอดแคสต์ในตอนนี้เนี่ย จะช่วยให้คุณกลับมามองตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็กล้าที่จะช่างแม่งกับเรื่องที่ไม่จำเป็น เพื่อให้คุณมีพื้นที่ให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็ในวันนี้นะคะ เราก็พยายามที่จะสรุปออกมาให้ได้กระชับ ได้ใจความมากที่สุด ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ ทางเราเนี่ยมี ไลน์ เนาะ ไลน์ Official ที่อยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยไปติดตามกัน ใน ไลน์ นะคะก็จะมีการขายหนังสือที่เป็นมือสอง ซึ่งเป็นหนังสือที่เราอ่านเองทั้งหมดเนาะ ก็จะลงรายละเอียดอยู่ที่โพสต์ของ ไลน์ ร้านเลยนะคะ ซึ่งหนังสือพวกนี้เนี่ยกว่าเราจะทำใจปล่อยออกไปเนี่ยก็ค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะ เพราะเราไม่อยากจะปล่อยหนังสือที่เราอ่านแล้วมันมีความผูกพันเนาะออกไปให้คนอื่น แต่ด้วยความที่คิดว่าถ้าอยู่กับเราเนี่ยมันก็คงไม่ได้เปิดอ่านเป็นครั้งที่สอง เลยเอามาเป็นหนังสือมือสองที่ให้คนที่อยากจะอ่านจริงๆได้ซื้อไปอ่านกันค่ะ ก็ฝากไลน์ร้านไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยเนาะ แล้วไว้เจอกันในตอนหน้าที่เราจะพาไปสำรวจหนังสือเล่มใหม่ ไม่ว่าจะเป็น non-fiction หรือ fiction ซึ่งอาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณได้อีกครั้ง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Pood Mai Keng Podcast ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ